ทีมดงหลวงเล่ทีมฟุตบอลของอำเภอเราครับเจ้าฟิล์มครับ เอาเฟรมครับเจ้าเฟรมครับ อ่าตอนนี้ น่าจะค้าแข้งอยู่ที่ ศรีสะเกษครับตัวนี้ กลับมาเพื่อ ร่วมกิจกรรมครับ ยิงเพื่อตีเสมอครับเจ้าเฟรม หมายเลขสิบเอ็ดของหนองหนาวเจาะเจาะเข้ามาโอ้ลูกนี้หลอกสนิทครับ โอ้ เนียนๆแล้วลูกนี้ หลอกยังคนดูครับ คิดว่าจะยิงแรงแต่ก็ยิงเบา นึกว่าจะยิงไปทางขวาก็ยิงไปทางซ้ายครับ ลูกนี้หมายเลขสองของทางโนนสะอาด คนที่สี่ครับยิงเพื่อขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ ยิงลูกนี้จีครับ นี่นะครับ ตอนนี้ ผู้รักษาประตูของทางหนองหนาวเซฟไม่ได้ครับ เอาแล้วครับเจ้าแบงค์ครับ ลูกนี้ หนองหนาวครับ ถ้ายิงเข้าลูกนี้ จะกุมความได้เปรียบครับ โดยเจ้าแบงค์ครับ คนที่สี่ครับ ลูกนี้ว่ายังไงครับสัญญาณนกหวีดดังแล้ววิ่งเข้าไปบอลยิงลูกนี้ เข้าแล้วครับตอนนี้หนองหนาวขึ้นนำแล้ว คนสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ โนนสะอาดครับ ยิงเพื่อตีเสมอ ถ้ายิงไม่เข้าถือว่าแพ้เลยครับโนนสะอาด สุดท้ายครับคนที่ห้าหมายเลขสี่ ดู ที่ว่าได้บางทีมันก็ได้ครับ เตะระดับพลาดกันมาเยอะลูกนี้วิ่งเข้ามาลูกนี้ หลอกสนิทเลยครับ เอาละครับน้องหนาวลูกนี้ หมายเลขสิบรับหน้าที่ ยิงเพื่อเป็นแชมป์ครับ อันนี้น่าจะเป็นนักเตะที่ดึงมาน่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนๆกันครับ ยิงเพื่อเป็นแชมป์ ส่วนโนนสะอาดต้องเซฟลูกนี้ให้ได้เพื่อยื้อครับ ลูกนี้ว่ายังไงครับ เข้าไปเข้าจีลูกนี้ ผลเป็นนั้นว่า หนองหนาวหมู่สองหมู่แปด ชนะการดวลจุดโทษไปด้วยสกอร์